เหลือเวลาอีกประมาณ สี่ นาทีนะคะ หรือ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงที่หมู่บ้านอาบจันทร์นะคะ เอ่อ สาขาบิ๊กซีที่นี่ก็จะมีโรงหนังด้วยนะคะทุกคน หรือเปล่า เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนาะ อ๋อ นี่ค่ะค่อนข้าง ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะ บิ๊กซีโคราชเนี่ยมี แต่ไม่แน่ใจว่ามีกี่สาขาแล้วเนาะ แต่ว่าที่คุ้นเคยจะเป็นสาขาตรง เอ่อ ตรงข้ามกับเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีอีกสาขาหนึ่ง อ่ะ เราเข้าไปทาง ทางซอย เอ่อ วัดคลองส่งน้ำใช่ไหมคะ จะมีป้ายอยู่ด้านหน้า แต่ว่าเราเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ แต่ว่าอันนั้นวัดคลองส่งน้ำเหมือนเขาให้กลับรถนะคะ เราจะผ่านก๋วยเตี๋ยวหมูแม่นิ่ม โอ้ ร้านใหญ่เดี๋ยวต้องมาชิมแล้ว เราจะผ่านตรงร้านก๋วยเตี๋ยวหมูแม่นิ่มนะคะ คนเยอะมากเลยเมื่อสักครู่นี้ หน้าปากซอยนะคะ เราก็เข้าไปที่หมู่บ้านอาบจันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เหลือเวลาแค่สามนาที เดินทางแค่สามนาทีนะคะ ก็อีกสักประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เรากำลังจะไปดูบ้านอาบจันนะคะทุกคน บ้านอาบจันอยู่ใกล้บิ๊กซีนะคะ เป็นหมู่บ้านจัดสรร แต่ว่าเราไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ ก็คือเนื้อที่อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ตารางวานะคะ สองชั้น เป็นบ้านพร้อมอยู่อาศัยเลยนะคะ ปัจจุบันเนี้ยเจ้าของอ่าปล่อยเช่าอยู่นะคะ ค่าเช่าก็ อ่าได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ก็พอสมควรอ่ะ ถ้าลูกค้าซื้อสามารถเอาค่าเช่าตรงนี้ไปผ่อนแบงค์ได้เลยนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เราจะขายพร้อมผู้เช่านะคะ บ้านหลังนี้เราขายพร้อมผู้เช่านะคะทุกคน อ่า จะแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆที่ผ่านมา เพราะว่าบ้านหลังอื่นๆเนี่ยก็คือจะจะไม่ได้แบบกำหนดว่าต้องขายพร้อมผู้เช่าเนาะ ก็จะเป็นแบบลูกค้าจะซื้อไปปล่อยเช่า หรือว่าจะซื้อไปอยู่เองอะไรก็ได้ แต่ว่าสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือเงื่อนไขของการขายนะคะ ก็ขายพร้อมผู้เช่า ฉะนั้นจะเหมาะกับลูกค้าที่ เอ่อมีบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้ที่จะต้องมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่ต้องการที่จะ มีรายได้เพิ่มเติมจากค่าเช่าบ้านนะคะ ก็เหมือนเอาค่าเช่าบ้านมาผ่อนให้เราก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน เราเข้ามาที่ซอยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหลังไหนเอ่ย อ่า นี่เขาเรียกว่าบ้านอาบจันทร์ซอยหนึ่ง เราเป็นบ้านอาบจันทร์ซอยสองนะคะทุกคน เราคือบ้านอาบจันทร์ซอยสองค่ะ นี่หมู่บ้านเขาอ่า อันนี้ใช่ไหมคะ โอ้ หลังนี้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่าทุกคน ลูกค้ามาถึงแล้วค่ะ ใช่ อ่ะ เดี๋ยวแบบเข้าไปในบ้านดีกว่า พี่นัทลงตามมานะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่หน้าบ้านของเอ่อบ้านลูกค้าที่ฝากขายนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านอาบจันนะคะ ทุกคน สวยไหมคะคุณนัทเห็นครั้งแรกเป็นไงบ้างความรู้สึก
สวยครับ
สวยมากๆเลยเนาะ อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นแบบทาวน์โฮมนะคะ เนื้อที่ สามสิบเอ็ด ตารางวานะคะเอ่อส่วนนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็เป็นถนนที่กว้างมากๆ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ซอยสองนะคะ ซอยสองของหมู่บ้านอาบจันนะคะ ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแหม่มจะพาเข้าไปที่ในบ้านนะคะ แต่ว่าขออนุญาตให้ลูกค้าดูฝั่งด้านซ้ายมือก่อนจะเป็นทางเข้านะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าที่เข้ามาจากหน้าปากซอยนะคะ เข้ามาถึงแล้วแค่นิดเดียวซอยสองแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยก็จะเป็นหลังนี้นะคะทุกคน แค่เห็นประตูก็หรูแล้วนะคะนี่ประตูหรูมากเลยสวยมากๆเลยนะคะ นี่เราเข้ามาก่อนด้านในที่เป็นประตู สวยมากค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะทุกคนจะเป็นที่จอดรถสามารถจอดได้ถึงสองคันด้วยกันนะคะแบบกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ส่วนของหน้าบ้านนะคะ อ่าข้างบนนะคะคุณนายดูข้างบนนะคะ ว่าอันนี้พี่พี่เจ้าของบ้านเขาทำใหม่นะคะ ก็คือไม่ให้เสียงดังนะคะ แล้วก็แบบสวยงามด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นหลังคาอีกแบบหนึ่งที่ที่จะค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะคะเขาก็เปลี่ยนทำเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างสวยมากๆ บริเวณด้านข้างบ้านนะคะทุกคน อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าจะเอาไว้ใช้ทำประโยชน์ใช้สอยอะไรนะคะ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะอ่ะเจ้าของบ้านทำเพิ่มเติม ปูกระเบื้องสวยงามด้วย แล้วก็ปูกระเบื้องก็สวยงามด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกระเบื้องแบบนี่นะคะดูแบบสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ได้แบบว่าดูเลอะเทอะเนาะโอเคอ่าอันนี้เป็นบริเวณด้านข้าง บริเวณด้านข้างอันนี้ สามารถที่จะเก็บอะไรคะคุณนัทรองเท้าเหรอ
รองเท้าครับ
อ๋อที่เก็บรองเท้านะคะทุกคนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย อ่านี่นะคะนี่เป็นแบบบริเวณหน้าบ้านทั้งหมดกว้างขวางใช่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ
กว้างมากเลยครับ
แล้วเราก็เข้ามาที่ประตูหน้าบ้านกันทุกคน
โอ้ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่สวยมากประตูหน้าบ้านยังสวยขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายด้านหน้าให้ดูเอ่ออีกรอบหนึ่งนะคะ พอดีเมื่อกี้จะมีรถจอดไว้ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณน้าจะถ่ายประตูหน้าบ้าน ให้ดูก่อน ทั้งหมดเลยใช่นี่ค่ะเข้ามาข้างในแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำแท้งน้ำก็สวยเนาะอันนี้แท้งน้ำแท้งเก็บน้ำนะคะทุกคน อ่า แล้วก็เขาทำสวยอ่ะ ตรงนี้เป็นแบบช่างฝีมือดีด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบด้านข้างนะคะ
โดยรวมแล้วว่าพื้นที่หน้าบ้านนี่กว้างขวางมากเลยนะครับ
เดี๋ยว ใช่ เอาเอาเป็นว่าแค่ชม แค่ชมตรงนี้ก็แบบโห คือราคากับคุณภาพของบ้านเนี่ยแบบ ราคาแบบเขาเรียกอะไร ดูราคาถูกไปเลยนะคะในราคาที่เราขาย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพาเข้ามาชมที่บ้านกันข้างในกัน อันนี้เราจะเลื่อนนะคะ เป็นประตูบ้าน
อ๋อเป็นประตูบานเลื่อนใช่ไหมคะโอ
ใช่ เลื่อน้เปิดเลื่อนแบบนี้เลย
ดีเลยค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้าง สวยมากๆค่ะทุกคน
โอ้โหกว้างมากเลยครับทุกคนครับ
ใช่ ดูดิปูกระเบื้องเย็นสบาย เดี๋ยวมันปิดประตูแป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็นประตูแบบบานเลื่อน เป็นประตูเลื่อน แบบนี้ เนี่ยค่ะ เย็น <laughs> คือแบบพื้นก็แบบเย็นอะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพื้นหินอ่อนใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ครับเป็นหินอ่อน
เป็นพื้นหินอ่อน
ลายหินอ่อนนะครับ
ใช่ปูพื้นลายหินอ่อนก็สวยมากๆเลยแล้วก็ก็จะมีโซฟานะคะทุกคนค่ะมีโซฟา เย็นสบายโห
โซฟาขนาดใหญ่นั่งสบายเลยครับ
ใช่อันนี้ก็เจ้าของบ้านให้หมดเลยนะคะ
โอ้โห
อันนี้ให้หมดเลยนะเนี่ยโซฟาก็ได้เป็นเป็นในส่วนของเอ่อ ลูกค้าซื้อเพื่อปล่อยเช่าได้นะคะก็คือหมายถึงว่าเจ้าของที่ซื้อเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องซื้ออะไรเลยคือแบบพร้อมอยู่เลยอะค่ะ
ครับผม
เหมือนแถมเฟอร์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น ที่วางทีวีตรงนี้นะคะเป็นที่วางทีวี
อื ม เป็นห้องโถงที่กว้างขวางมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่นะคะ
อันนี้เพดานก็เล่นระดับสวยนะครับนี่
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราดูชั้นล่างกันก่อนเนาะมีผ้าม่านด้วยเนี่ยผ้าม่านก็สวยคือสวยทุกอย่างเลยน่าอยู่มากๆเนี่ยเป็นผ้าม่านนะคะ
ครับ ครับผม มีผ้าม่านเหล็กดัดพร้อมเลยนะครับ
ใช่ ประตูก็สวยประตูใหญ่
ครับผม
แถมแอร์ด้วยนะคะทุกคนราคานี้คือแถมแอร์ด้วยนะ ใช่แถมแอร์ด้วยสวยมากๆเลย
ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนอ่าห้องครัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาพามาดูส่วนของครัวดีกว่า ครัวก็ดูหรูหรา
โอ้โหครัวสไตล์ยุโรปนะครับเนี่ย
อืม เนี่ยสไตล์ยุโรปอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เนี่ยคือดูดีมากๆเลยนี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะอย่างเงี้ยเหมือนเราทานข้าวร้านอาหารเนาะมีความรู้สึกเหมือนเราเราแบบย่อส่วนจากร้านอาหารมาเป็นที่บ้านอะไรเงี้ยในการตกแต่งประมาณเนี้ยอ่าสไตล์
ครับผม วอลเปเปอร์สวยงามนะครับ
ใช่ให้ถ่ายรูปให้แบบด้วยนะคะ อ่านี่นะคะอันนี้เป็นห้องครัวที่ใหญ่มากๆห้องทานอาหารตรงนี้แต่เรามีห้องเอ่อซักล้างเนาะก็จะประมาณตรงนี้อันนี้เขาก็จะปูกระเบื้องเหมือนกันนะทุกคน
อืม
ปูกระเบื้องลายหินอ่อน
ลายลายเดียวกับห้องโถงใหญ่นะครับ
ใช่ ใช่ลายเดียวกับห้องโถงนะคะ
โอ้นี่ก็เป็นครัวนี่คะเป็นเป็นครัว
อ่าอันนี้เป็นครัวอันนั้นก็คือแบบนั่งทานข้าวได้ใช่
นั่นข้าวอืม
อันนั้นก็คือเหมือนแบบวางของหรืออะไรอย่างนี้ได้แต่แต่ว่าถ้าทำอาหารนั้นจะอยู่ตรงนี้
โอ้นี่ไงครับเขามีฮูดดูดนะครับดูฮูดดูดฟันนะครับพร้อม
นะคะทำอาหารจะอยู่ตรงนี้ ใช่ ใช่
แล้วก็เตาแก๊สนะครับ
อ๋อดูดีมากๆเลย
เอ่อยืนทำอาหารตรงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
กว้างขวางมากเลยครับครัว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในครัวหนึ่งห้องนะครับ
อ่ามีห้องน้ำด้วยนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำอยู่ข้างๆกับครัวค่ะทุกคนอันนี้เปิดถ่ายห้องน้ำให้ลูกค้าดูก่อนเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ
ครับผม
โอ้อันนี้มันเปิดอะไรเนี่ยเปิดที่ดูดอากาศเหรอ
เป็นห้องน้ำในครัวนะครับ
ใช่เป็นห้องน้ำในครัวอยู่ด้านข้างครัว
พร้อมที่ดูดอากาศนะครับ
เอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ยเปิดได้เปล่า อุ้ยอันนี้ห้องนึง
ตรงนี้ห้อง
มีห้องด้วย
ตรงนี้เป็นห้องอะไรคะ
อ๋อเดี๋ยวนะเปิดแอร์ไฟอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ไฟนี่ไงห้องข้างล่างโอ
อื้
อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะทุกคน
ม มีห้องนอนด้านล่างอีกห้องหนึ่งนะครับ
ใช่ ห้องนอนด้านล่างอีกหนึ่งห้องดูการตกแต่งดูสิคะคุณนะดูดิสวยเลยเนี่ย
สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย
อืมเป็นโทนสีม่วงเนาะ
ครับผม
โทนสีม่วงสวยมาก
โอ้เป็นห้องนอนชั้นล่างอีกห้องนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะที่อยู่ข้างล่างนะคะทุกคนก็จะมีโคมไฟ มีโคมไฟ อ่าอันนี้ก็แบบสวยมากนะคะ ตรงนี้เป็นตรีมธีมม่วงธีมม่วง
อืม
อ่านี่นะจ๊ะเป็นธีมม่วง
ครับผมห้องนี้ก็มีแอร์นะครับ
ใช่มีแอร์แถมแอร์ทุกห้องนะคะ
เอรู้สึกมีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมครับ
เอ๊ะแบบต้องดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะเพราะว่าอันนี้เราก็เพิ่งมาครั้งแรกโอ้ ใช่ค่ะคุณนะคือมันเป็นลักษณะการตกแต่งที่แบบเหมือนแอบซ่อนอะแบบเราไม่รู้ว่ามีอีกห้องเนาะไม่ได้สังเกตอ่ะเปิดไฟก่อน
อืม
นี่ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแบบจะ อ่ะให้ดูก่อนเนี่ยค่ะทุกคน
โอ้เป็นห้องน้ำใหญ่นะครับ
ใช่ สวยมาก
อีกหนึ่งห้องนะครับมีซิงค์ล้างครับ
โอ้โหอันนี้ห้องน้ำใหญ่มาก
ซิงค์ล้างหน้านะครับ แล้วก็เข้ามาด้านนี้ก็เป็นอ่าฝักบัวอาบน้ำนะครับ
เยอะมาก ใช่เป็น shower shower นะคะทุกคน
shower นะครับ โอ้กว้างมากเลยครับห้องน้ำกว้างมากจริงๆนะครับเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ห้องน้ำดูดีเลย นี่นะคะทุกคนก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวแบมจะพาไปชมข้างบนกันดีกว่านะคะส่วนพื้นนะคะพื้นอ่าอันนี้ก็คือจะปู จะปูแบบ กระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ
ครับผม และที่สำคัญประตูห้องน้ำเป็นแบบเลื่อนนะครับ
ใช่อึ๊บ
โอ
เลื่อนปิดก่อน
้ตอบโจทย์มากเลยครับก็คือเอ่อได้พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค เราจะพาไปชมชั้นบนกัน
อืม
พร้อมหรือยังคะคุณนัท
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะอ่ะทุกท่านคะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวทบทวนก่อนนะหน้าบ้านหน้าบ้านเข้ามาจอดรถได้ประมาณสองคันใช่ไหมคะเข้ามาเป็นห้องโถง นี่นะคะห้องโถงก็จะปูด้วยกระเบื้องแบบลายหินอ่อนสวยๆนะคะมีโซฟาขนาดใหญ่รับแขกนะคะ
โอ
อ่าแล้วก็แถมแอร์ด้วยค่ะมีผ้าม่านสวยงามแล้วก็ชั้นวางทีวีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ
้ ได้ครับเอออ่าพี่นัทเหลือบเห็นว่ามีที่เก็บของตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นบานประตูเนี่ยครับผม
เราคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่านะครับ
เออเขาได้เก็บเปิดได้หรือเปล่า เว้ยเขาล็อกไว้
โอ้เขาล็อกไว้ก็เป็นพื้นที่เก็บของ
อันนี้เป็นพื้นที่เก็บของนะคะก็เดี๋ยวแบบจะพาไปชมข้างบนกันดีกว่า
ได้ครับคุณแหม่มครับ
ใช่ อ่ะเราขึ้นมาบ้านนี้นะคะเป็นบ้านสองชั้นนะคะทุกคนเนื้อที่สามสิบเอ็ดตารางวานะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ครับ
เป็นบ้านใหม่ที่สวยมากๆเลย เป็นบ้านใหม่ไม่ใช่บ้านใหม่ เป็นบ้านที่เหมือนใหม่นะคะทุกคน อ่ะ
ครับผม
โอเค แล้วก็มาชมอีก อันนี้เราขึ้นมาละ เราก็มาดูอีกห้องนอนหนึ่งปึ๊บ อ่า นี่นะคะ
โอ้มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะทุกคนค่ะ
กว้างมากเลยครับคุณแหม่ม
ใช อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเออเป็นผู้เช่าเคยเช่าอยู่นะคะ ก็คือเราจะขายพร้อมผู้เช่านะคะสัญญาการเช่าเนี่ยขั้นต่ำหนึ่งปีค่ะทุกคน
ครับผม
อ่านี่นะคะ
มีแอร์นะครับห้องนี้
ใช่ นี่ก็จะเป็นผ้ามงผ้าม่านมีแอร์นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่านะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือพื้นก็จะปูด้วยประมาณนี้นะคะ
อืมเป็นกระเบื้องลายไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีที่นอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาอีกห้องนึงนะคะ โอ้ อันนี้เป็นห้องน้ำ พามาชมห้องน้ำก่อน อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นสอง เดี๋ยวมาเปิดไฟแป๊บนึง
อืม อันนี้ภายในห้องน้ำชั้นสองนะครับก็มี shower
ใช่ คือห้องน้ำเขาใหญ่อยู่แล้ว
นะครับ shower ฝักบัวขนาดใหญ่
โอ้ห้องน้ำเขาใหญ่อยู่แล้วเนาะ
นะครับ
ใช่ค่ะ ห้องน้ำเขาใหญ่อยู่แล้ว
โอ้สวยจังเลยค่ะอันนี้อันนี้ไฟไฟก็สวยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ สวยนี่คือไฟเหรอคะคุณนัท
<laughs>
<laughs> คิดว่านางแบบ
นางแบบก็สวยอยู่แล้วนะคะนี่
น่ารักที่สุดค่ะ
บ้านนี้มีกี่ห้องนอนคะ
บ้านนี้เหรอคะหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนอนสามห้องนอนค่ะทุกคน
สามห้องนอนนะครับ
อ่าสามห้องนอนเข้ามาเลยค่ะสามห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งสองตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนค่ะโอ้อันนี้อีกห้องหนึ่งสวยจังเลยแล้วก็ดูดิลายไม่เหมือนกัน แต่ละห้องลายไม่เหมือนกันเลยเหมาะกับใช่ใช่แล้วถ่ายรูปให้หน่อย
วอลเปเปอร์สวยมากเลยนะครับเนี่ย สวยมากเลยนะครับ
สวยดูแบบน่าอยู่นี่ขนาดแบบโล่งๆนะยังไม่ได้จัดอะไรเลย แล้วก็ผ้าม่านแล้วก็วิส่วนนี้ ส่วนนี้ก็คือมาชมวิวทิวทัศน์เหรอคะ
อ๋อเป็นระเบียงเหรอคะเนี่ย
อ่าใช่แล้วค่ะคล้ายๆ
อ๋อเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับยื่นออกมานะครับชมวิวนะครับ
คล้ายๆแบบหน้าบ้านใช่ ชมวิว ชมวิวทิวทัศน์ ชมเพื่อนบ้าน แต่จะบอกว่าแบบสัมภาษณ์ทางเจ้าของบ้านแล้วนะคะ เจ้าของบอกว่าเพื่อนบ้านดีมากๆ
โอ
ใช่เพราะว่าพี่เขาก็เคยอยู่ที่นี่นะคะ
้
แล้วพี่เขาก็ย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานนะคะ ตรงหลังเนี้ยก็เลยปล่อยเช่าค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเรื่องความอะไรนะวุ่นวายเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมไม่มีนะคะ อยู่แบบสงบเสงี่ยมเรียบร้อยแบบพักผ่อนได้สบายใจเลยอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นห้องเล็ก
โอ้นี่ครับมีห้อง
อีกนิดนึงห้องแต่งตัวเปล่า
ห้องแต่งตัวนะครับอีกห้องหนึ่ง่
ใช
กว้างเหมือนกันนะครับห้องเนี้ย
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นห้องแต่งตัวนะคะคุณนัท
อืม
ห้องแต่งตัวมีตู้เสื้อผ้านะคะ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็นี่เป็น เหล็กมุ้งลวดเหล็กดัดนะคะ คือแบบเป็นบ้านที่สมบูรณ์มากๆเลย
อืม
คือพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็วอลเปเปอร์เขาไม่เหมือนกันทุกทุกห้องเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ในแต่ละลายไม่เหมือนกันแล้วก็สวยด้วยดูสิ
เป็นประตูบานเลื่อนด้วยนะครับที่สำคัญ่
ใช ก็สังเกตว่าทุกห้องเนี่ยเขาจะเป็นแบบประตูเลื่อนนะคะ เพื่อความสะดวกเนาะแต่ว่าก็จะเป็นประตูตรงนี้เหมือนกันนิดนึงอ่ะวอลเปเปอร์ไม่เหมือนกัน แต่ละลาย ก็แสดงว่าบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนแบบก็สรุปได้ว่าสามห้องนอนนะคะ และ กี่ห้องน้ำนะคะคุณนัทข้างล่างข้างบนสองสามห้องน้ำเอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้มัน สามห้องน้ำใช่
สามห้องน้ำถูกต้องเพราะว่ามีตรงครัว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
มีตรงครัวหนึ่งห้อง มีห้องนอนล่างหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ตรงกลางระหว่างห้องห้องซ้ายกับขวาเนี่ยอีกหนึ่งห้องน้ำใช่
โอ้โห
ก็มีห้องน้ำทั้งหมดสามห้องน้ำใช่
ครบเลยนะครับเนี่ย
แล้วก็สามห้องนอนใหญ่ๆ แล้วก็แถมแอร์
นะครับ
มีแอร์ มีแอร์ทุกห้องเลยแบบนี้
ก็ติดตั้งแอร์พร้อมใช้งานทุกห้องแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ใช่ค่ะ แล้วก็นี่นะคะทุกคนก็คือสวยมากโคมไฟประดับประดา อย่างสวยงาม
เขาบอกว่าโคมไฟนี่เปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ
เนี่ย เนี่ยค่ะแบบมีความรู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ย คล้ายโรงแรม
ใช่
รีสอร์ทเนาะคล้ายโรงแรมรีสอร์ทแบบตกแต่งสไตล์แบบว่าเรียบหรูอะไรประมาณเนี้ยใช่
ครับผม
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันไปแบบว่านั่งเย็นๆ
น้องน้องแมมคะเมื่อกี้เมื่อกี้ลองดูว่าโคมไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ
สบายๆจริงเหรอคะทำยังไงคะ
ลองกด กดปิดแล้วกดเปิดอีกครั้งนะคะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะเปิดอีกครั้งค่ะ
จริง
เอเป็นสีขาวนวลเห็นไหมคะ
อ้าวจริงเหรอโอ้เอาใหม่นะตอนตอนแรกเป็นสีทองทองแล้วก็เมื่อกี้สีขาวใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะนี
สีขาวอันนี้เป็นสีขาวนะโอเคแล้วก็
่ สีขาว
เอาใหม่ที่นั่นไฟเสียไหมเนี่ย
นี
อ๋อเป็น่สีนวลนวลเนาะโอ้
เป็นสีนวลนวลนะครับ
สุดยอดเลยโคมไฟ มีหลายสีนะคะเนี่ยแบบว่าเพิ่งรู้ เอาใหม่อีกเป็นสีขาวเลยไหม อ่ะแล้วเรามาเล่นอู้อันนี้แบบ
นี่อันนี้จะสว่างนะคะ
ใช่ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าต้องการเอ่อสว่างสว่างก็กดประมาณนี้
ความ
ถ้าต้องการแบบสลัวสลัวแบบไม่ต้องจ้าเกินไปใช่ไหมคะก็กดอีกครั้งหนึ่งเนาะก็จะประมาณนี้เออเป็น่สีเหลืองเหลืองทองทอง
ใช่ นี
โอ้สวยงามมากเลยค่ะมีหลายแบบเนาะ
พร้อม
มีห้องนอน นี่ก็เป็นห้องนอนเมื่อกี้ที่แบบบอกใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราดูแล้วห้องนี้
ครับ ครับ
ห้องนี้ดูแล้วเสร็จปุ๊บก็มีที่นอน มีผ้าบงผ้าม่านแอร์ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวต้องดูแบบละเอียดเลยนะ เหมือนเสมือนว่าลูกค้าแบบมาดูเองนะคะเป็นเสมือนว่าลูกค้าแบบมาชมเอง นี่นะคะนี่ก็จะเป็นแบบเอ่อวอลเปเปอร์อีกสีนึงคือเขาเขาทำแต่ละห้องเนี่ยเขาตกแต่งไม่เหมือนกันเลย
อืม
ใช่ น่าอยู่มากๆนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นเอ่อที่นอน
ห้องนี้ใหญ่มากนะคะเนี่ยแบบใหญ่จริงๆนะโปร่งสบายเลย
ที่นอนอ่าห้องนี้ใหญ่โปร่งสบายใช่เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะ ไปนั่งไปนั่งโซฟานิ่มๆดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่า อันนี้ก็ลงไปชมข้างล่าง แล้วก็อันนี้เป็นบันไดลงมาข้างล่างอีกนิดนึงเขาก็จะมีราวจับด้วยนะคะ
โอ้เราจับสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวแบบเผื่อมีผู้สูงอายุหรือว่าเด็กหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นกั้นไว้เนาะเพื่อความปลอดภัยอ่ะแล้วก็บันไดไม่ไม่ไม่ชันนะคะ
ครับผม
ไม่น่ากลัว
ใช่ครับบันไดใหญ่นะครับไม่ชันนะไม่น่ากลัวเลย
โอเค อ่า นั่งตรงนี้แอร์เย็นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโซฟา อ่านี่ค่ะ คุณน้ำมานั่งตรงนี้ค่ะมาสัมผัสความเย็น <laughs> ใช่ เย็นสบายเราต้องทดสอบแล้วว่าโซฟาแบบที่ลูกค้าจะได้เนี่ย สบายหรือเปล่า ชุดนี้ก็แพงนะคะเนาะ
สบายมากเลยครับคุณแหม่มครับ
ใช่ โอ้เย็นสบายนอนเลย
แล้วก็เพื่อนบ้านหรือแขกเข้ามาในในบ้านนะครับก็มาพักตรงนี้ได้ครับดูทีวีทานทานอาหารนะครับสังสรรค์กันนะครับ
อ๋อ นอน ใช่ค่ะ ใช่ใช่
สบายเลย
เออเออ เย็นสบาย
นะครับ ครับผม
นอนพักผ่อนก็ได้ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็แบบประตูก็สวยประตูใหญ่
ใช่ครับ
เออ จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่บ้านเดี่ยวนะทุกคน เป็นทาวน์โฮมแต่ว่าทำไมอารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยวเนาะ
สไตล์บ้านเดี่ยวนะครับโอ้โห
ใช่สไตล์บ้านเดี่ยวแบบแล้วที่สำคัญนะคะ เพื่อนบ้านไม่มีวุ่นวายเลยนะคะ เพื่อนบ้านน่ารักมากนะคะ เจ้าของบอกว่าเพื่อนบ้านดีมากๆนะคะ เจ้าของแบบ confirm เองเนี่ยค่ะ เขาอยู่แบบนานแล้ว แต่ละคนก็คือหมายถึงว่าบ้านแต่ละหลังเขาอยู่แบบนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะแบบไม่มีเสียงดัง
ใช่ครับ
ไม่รบกวนกัน หน้าบ้านก็กว้างเนาะคุณนัทถ่ายชัดไหมว่าแบบหน้าบ้านกว้างมากอันนี้เรามาเปิดแบบสว่างๆนิดนึงอันนี้
กว้างมากครับ
ใช่ อันนี้เราเลื่อนให้ดูกว้างๆเลย นี่นะคะ
แล้ว
ประตูบ้านก็กว้าง
ใช่ครับนักบ้านกว้างขวางมากครับผมสะดวกเลยพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ
ใช่ ค่ะ อืม
จอดรถได้สองคันนะครับ
ค่ะ
เต็มๆเลยแล้วก็หลังคาเนี่ยตกแต่งเรียบร้อยแล้วกันเสียงนะครับฝนตกฝนตกไม่ดังนะครับผม
ใช่ฝนตกเสียงไม่ดังเจ้าของบอกว่าเอ่อหลังจากที่ซื้อมาแล้ว เจ้าของเขาทำไปอีกเยอะเลยนะ หมายถึงว่าเขาตกแต่ง
ครับ
อ่า ให้ให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนใช่
ครับผม
อือหือ แล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบที่แขวนกุญแจเล็กๆตรงนี้
น่ารักน่ารักนะครับ
น่ารักกุบกิบกุบกิบเนาะ ใช่ อันนี้ก็จะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรานั่งโต๊ะทานอาหารกันนิดนึงดีกว่า นี่นะคะเหมือนร้านอาหารเลยค่ะอ่ะสั่งอาหารนั่งตรงนี้ ใช่ก็นี่ค่ะเราก็สามารถมานั่งทานข้าวกันตรงนี้ได้ แต่ว่าครัวเราทำข้างในนะคุณนะ
ใช่ครับ
อ่าเราเราทำอาหารข้างในแต่ว่าเราเอามาทานตรงนี้
อื
ใช่ไหมคะอืม
มสวยมากเลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณนัทรู้สึกแบบ รู้สึกว่าสวยกว่าในในรูปที่เราเห็นเนาะตอนแรกตอนแรกจะเป็นภาพนิ่งแต่ว่านี่คือเรามาดูด้วยตัวเองนะคะจะได้ให้ลูกค้าทุกท่านได้เห็นของจริงด้วยนะคะ
ใช่ครับสวยกว่าเลย ครับผม
นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
นี้เรามาดูครัวอีกรอบนะครับ
ใช่ อันนี้ทบทวน ก็เป็นยังไงบ้างคะรับชมมาค่อนคลิปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่องทางของการซื้อบ้านหลังนี้ต้องติดต่ออย่างไรนะคะเดี๋ยวแบบขออนุญาตปิดประตูก่อนดีกว่าเดี๋ยวแอร์เขาออกไปข้างนอก
<laughs>
เดี๋ยวเปลืองไฟนะทุกคน อันนี้เป็นประตูใหญ่มากเลยสวย เป็นแบบเลื่อนแบบนี้
ใช่ครับประตูบานใหญ่มากครับขนของได้สบายเลยสมมติว่าซื้อตู้ซื้ออะไรพวกเนี้ย
ใช่ นี่ค่ะ
สบายเลยนะครับ
อุ้ยอุ้ย มันเลื่อนยังไงอ๋อเขาปิดไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็มีผ้าม่านหลาย step มากเนี่ยค่ะมีประตูประตูหลายชั้นนะหลายหลายหลายเอ่อหลายชั้นแล้วก็มีผ้าม่านมีหลายขั้นตอนนี้เป็นผ้าม่านอีก
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาเปิดให้ดูหลายๆแบบเนาะ โอเคแล้วก็จะมายืนตรงนี้แล้วกันนะคะหากสนใจบ้านหลังนี้นะคะทุกคนจะต้องทำอย่างไรนะคะก็แค่โทรหาแมวนะคะที่เบอร์ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปดนะคะหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญนะคะเรายังมีทรัพย์อีกมากมายนะคะที่ราคาถูกทำเลดีนะคะแล้วก็มีโฉนดพร้อมโอนนะคะก็ต้องดูที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะเป็นเพจ Facebook ของเรานะคะอีกหนึ่งช่องทางที่สำคัญเลยนะคะที่ทุกคนจะต้องได้รับชมคลิปแบบนี้นะคะก็เป็นช่องทาง YouTube ค่ะชื่อช่องว่า NW Realestate 78 นะคะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เต็มที่เลยนะคะเพราะว่าต้องถ้าเราแบบเจอซ้ำที่ดีแล้วใช่ไหมคะก็ต้องแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะว่าเอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยเพจของเราหรือว่าช่องของเรานะคะมีมีทรัพย์อะไรที่น่าสนใจนะคะอยากให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะคะแล้วก็ได้ทำเลดีๆแบบนี้อันนี้คือนอกจากซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองได้แล้วยังซื้อเพื่อปล่อยเช่าได้ราคาอีกด้วยเจ้าของเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะคนเช่าไม่ขาดเลย ใช่ผู้เช่าไม่ขาดเลยคือแบบคือไม่ต้องกลัวว่าไม่มีผู้เช่าอืมคนเยอะ
อืม
แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ
ครับผม
คือเราสามารถเอาค่าเช่าตรงนั้นอะมาผ่อนธนาคารได้สบายมากๆนะคะ
ครับผมอืม
โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะก็สวยงามมากก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรับชมบ้านเพิ่มเติมนะคะบ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณมากครับคุณแหม่ม
ค่ะ